เฉยๆนะครับเพราะรู้สึกว่าเราก็ไปไหนทุกวันนี้เราก็ต้องพกแมสอยู่ตลอด
หลาย ๆ ที่เขาลดความเข้มงวดลง
จุดเสี่ยงเราไม่ไปเราก็ไปสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยทั่วๆไปอย่างนั้นนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันแพร่ไปไหนแล้วบ้าง คนที่เป็นโควิดอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว
กลัวโควิด
ข้างเหนือครับ
จะไปหนองคายกับครอบครัวค่ะ
แพนจะไปเขาใหญ่ค่ะ
จะไปพัทยาครับ
ไปจังหวัดราชบุรีครับ
เฉยๆนะครับเพราะรู้สึกว่าเราก็ไปไหนทุกวันนี้เราก็ต้องพกแมสอยู่ตลอดก็เลยเฉยๆ
มีนะคะกลัวโควิดเราก็ไม่รู้ว่าแบบใครเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ พอมันมีข่าวมาก็เลยคิดว่าเชียงใหม่อาจจะยังมีมาตรการที่ยังดีไม่พอ ตัวคนที่เข้ามาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น แสดงว่าการวัดอุณหภูมิอะไรอย่างนี้หรือแบบว่าการตรวจสอบขั้นเบื้องต้นยังดีไม่พอก็เลยอาจจะยังแบบพักเรื่องไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายดีกว่า
ก็มีส่วนนะสำหรับบางคนที่เขาคิดว่าแบบเรามีวิธีป้องกันตัวเองเราป้องกันตัวเองได้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยังเลือกที่จะไปอยู่อะ
จริงๆไม่กังวลใจนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเพราะเราต้องป้องกันด้วยตัวเราเอง
เฉยๆนะผมดูแล้วเฉยๆก็ทุกคนก็ทำตัวแบบปกติมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็กังวลค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันแพร่ไปไหนแล้วบ้าง คนที่เป็นโควิดอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว
ไม่จำเป็น ก็ไม่ไปครับแต่ว่าถ้าถามว่าจำเป็นต้องไปไหมก็ไปได้ก็แค่เตรียมตัวเรื่องระวังความปลอดภัยให้ดีครับ
ไม่ได้กังวลใจอะไรครับจุดเสี่ยงเราไม่ไปเราก็ไปสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยทั่วๆไปอย่างนั้นนะครับ
ถ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยจะไม่ใส่จะนั่งอยู่คืออาจจะเป็นนั่งที่โล่งๆแต่ถ้าเดินเข้าไปในห้างเนี่ยเราจะใส่ พอไม่ใส่เขาก็ไม่ให้เข้า
ก็ล้างมือตลอดค่ะแล้วก็ใส่แมสตลอดแบบเวลาออกไปไหนก็ใส่ตลอด
ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ ไม่สัมผัสอะไรที่ต้องใช้ร่วมกับคนอื่น
อันดับแรกก็ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็พกเจลล้างมือตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยมืออะไรอย่างเงี้ย
ผมจะใส่แมสตลอดอยู่แล้วเวลาเราไปในสถานที่ที่มีผู้คนเยอะๆเราก็จะใส่แมสป้องกันตัวเองอยู่แล้วครับ
ทุกคนก็ระวังตัวกันอยู่แล้วนะเขาก็คงแบบจัดการตัวเองก็ได้ไอ้การที่ว่าจะให้เว้นระยะห่างเนี่ยทุกวันนี้มันชินไปแล้วอะครับ
บางที่เขาไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่พอโควิดเริ่มแบบว่าเริ่มแบบไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่เขาก็แบบเหมือนปล่อยกันแล้ว
ก็อยากให้ รัฐบาลมีมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้เหมือนตอนช่วงแรกๆที่โควิดระบาดออกมาใหม่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มไม่ใส่ใจที่จะใส่แมสกันมากเท่าไหร่บางสถานที่ยังไม่มีการตรวจที่แบบเข้มข้นมากพอเอามาเจาะหัวแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไร <laughs> ก็เลยแบบคิดว่าไม่มีผล
หลาย ๆ ที่เขาลดความเข้มงวดลงลดการ์ดลงกว่าเดิมหน่อย อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ที่มันค่อนข้างคลี่คลายลงอะไรเงี้ยครับแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบอย่างน้อยระวังตัวเองไว้เสมอจะดีที่สุดนะครับ
มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาก็ดูแลอย่างดีอยู่แล้วล่ะ มีมาตรการที่ดีอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วอยากให้ไปช่วยกันไปเที่ยวในเมืองไทยด้วยกันแหละครับ จะได้ช่วยทางเกี่ยวกับเศรษฐกิจของไทยเราเองด้วย ไม่ต้องรอคนต่างชาติเข้ามา เป็นการกระตุ้นเมืองไทยของเราเองนี่แหละ นะครับ